มาครับนาน่ามื้อนี้เฮาก็ได้เวลาครับ กลับมาแก้แค้นครับหมายเก่าครับผมนี่ครับ ว่าสิเป็นจังไดก็จังมาลุ้นไปนำกันครับผม เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นกบคือเก่าครับผม ที่เรียกว่าสิเอาปลาดุกครับมาครับผม ปลาดุกผมบ่มักเวลามันกัดครับมันกัดบ่งามครับผมมันบ่คือกบครับ เขาก็เลยเอากบนี่แหละครับผมมาแก้แค้นคือเก่าครับ ว่ามันสิตบอีกบ่ครับผม นี่ครับ หมายเก่าเลยครับหม่องเก่าที่แรกก็ว่าสิมาแก้แค้นตั้งแต่ผมลงคลิปไปครับผม บักจอมยุทธก็ว่าถาแน่ถาแน่ครับ มันก็บ่มาจักเทื่อครับผมผมก็เลยมาครับผม เฮาก็มาสำระแค้นเฮาคือเก่าครับผมมาลุยเลยครับผม เหยื่อกบครับตะขอเบ็ดแปดโอคู่กาดแข็งครับไปครับลุยครับผม มาลุ้นไปนำกันครับว่าเฮาสิแก้แค้นได้บ่ครับผมสิเป็นจังได ผมก็สิพยายามลากช้าๆเด้อครับผม เพราะว่าเฮาบ่ต้องลากเร็วครับเน้นเขย่าครับผม ซึ่งให้เหยื่อมันค่อยๆมาครับเวลาเฮาเขย่ามันก็ยึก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 มาเรื่อยๆครับผม ให้เหยื่อมันอยู่หม่องเก่า โดนที่สุดแล้วก็ค่อยๆยอกๆมาครับเวลากัดมันจังสิบ่พลาดครับผม ตูมเฮาก็สวนเลยครับผมไปครับลุยครับผม กัดแล้วครับผม กินครับกินเตยน้ำครับผมขึ้นจิบน้ำผมโยนใส่ครับกินเลยครับผมสายเรียนครับ เอาเลยครับผมหัวแตก โอ้ครับผม ขึ้นจิบน้ำครับ ขึ้นจิบน้ำอยู่นี่ครับผมโยนใส่ครับผม เรียบร้อยเลยครับ นี่ นี่ครับผม แห่งย่านวัดบ่สอดอยู่ครับผมย่ำเอาย่ำเอาครับเรียบร้อยครับผม เขาก็มาแก้แค้นมื้อนี้ครับ ถือว่าได้แต้มหนึงแล้วครับผม เอาอีกครับหาอีกแต้มสองครับผม กินบ่งามครับกินใต้น้ำครับผม โอ้ สวยครับสวย เดี๋ยวครับ หาตัวครับผมหาอีกจักแต้มครับผม